ก็ติดคุกหัวโต นะครับไม่ใช่หัวธรรมดานะฮะ หัวโตมโหฬารเลย ตอนนี้จะมีคนไปบุกอีกนะอ้างเป็นกรรมาธิการจะบุกไปอีกผมว่าดีนะ เร่งเครื่องดีรีบๆบุกนะรีบๆบุกทหารเขาคงรออยู่อ่ะรีบๆไปเลยรีบๆไปเลยโอ้ยบุกบ้านองคมนตรีซึ่งเป็นผู้แทนพระองค์บุกเข้าไปเลยบุกเข้าไปในค่ายทหารที่ผ่านมาม็อบ3 นิ้วก็เคยบุกนะ คราวนี้บุกไปเลยฮะ ผมว่าคงจะเห็นอะไรมากขึ้น ถึงเวลานั้น นะฮะ ก็หนีให้ทันก็แล้วกัน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว V6 News นะครับ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็เป็นเรื่องของก้าวไกลฮะที่เขาบอกว่าเขาจะอยากไปบุก ไปบ้านขององคมนตรีบุกไปในกองทัพ นะฮะเพื่อที่จะถ่ายรูปเพื่อที่จะตรวจสอบบ้านขององคมนตรีว่าทำอะไรใช้อะไรดำเนินการอย่างไร
พี่น้องคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพา หลักสูตรนิเทศศิลป์ รหัส 50 ครับ ช่วยผมเช็คหน่อยครับว่าคนที่ชื่อว่านวรินทร์ทองสุวรรณคือคนคนเดียวกันกับคนนี้ไหมครับ ผมได้รับข้อมูลมาครับว่านายนวรินทร์ทองสุวรรณถูกศาลพิพากษาครับว่ากระทำความผิดเกี่ยวกับเรื่องของการหนีทหารครับเมื่อปี 2555 แล้วก็ปรากฏว่ามหาวิทยาลัยบูรพาเองเนี่ยได้กำหนดรหัสนักศึกษาของนายนวรินทร์ไว้ครับว่ามีรหัส 50 ซึ่งเมื่อเราย้อนกลับไปอะครับก็คือรหัส 50 นั้นเนี่ยมันจะตรงกับกรณีที่คุณจิรัตน์อายุ 19 ปีพอดี ก็เลยน่าสงสัยครับว่าคุณจิรัตน์กับคุณนวรินทร์นั้นเป็นคนคนเดียวกันหรือเปล่า เพราะว่าศึกษาในหลักสูตรในสาขาวิชาเดียวกัน แล้วก็มีอายุแบบเดียวกันเลยคือปี 2550 ในขณะที่อายุ 19 ปีครับเรื่องนี้ก็เลยไม่น่าแปลกใจนะครับที่คุณจิรัตน์จะไม่บอกครับว่าตัวเองจบสาขาวิชาอะไรหรือจากโรงเรียนอะไร เพราะว่ากลัวจะย้อนรอยได้ว่าคุณจิรัตน์เองเนี่ยอาจจะเคยเปลี่ยนชื่อเป็นนวรินทร์มาก่อน ยังไงผมก็รอคำตอบจากคุณจิรัตน์ด้วยนะครับ
ก่อนแล้วกันนะฮะธีรยุห่วงทรัพย์ซึ่งเป็นโฆษกกระทรวงกลาโหมก็โต้เดือดกับก้าวไกลแจงปมสนามกอล์ฟคอนโดป้องบ้านบิ๊กตู่ชี้ไม่งามนะครับธีรยุห่วงทรัพย์นะฮะก็โฆษกกระทรวงกลาโหมฝ่ายการเมืองกล่าวถึงนายจิรัตน์ทองสุวรรณนะครับสส จังหวัดฉะเชิงเทราพรรคก้าวไกลในฐานะ โฆษกคณะกรรมาธิการทหารสอบถามยังกระทรวงกลาโหมว่าจะขอเข้าถ่ายรูปบ้านพลเอกประยุทธ์องคมนตรีและสนามกอล์ฟ นะครับ การตรัสสนามงู ที่สนามบินดอนเมืองนะครับรวมทั้งเรื่องที่พักอาศัยของข้าราชการนั้นได้หรือไม่ นะครับจริงๆแล้วสนามกอล์ฟการตารัฐหรือสนามงู สนามบินดอนเมืองนั้นไม่ใช่สนามบินของพลนายพลกองทัพหรือชนชั้นนำเพราะคนทั่วไป walk in ไม่ต้อง member ก็สามารถเข้าไปตีได้ทุกวันแถมราคาก็อยู่ใน rate ที่ถูกมาก ประมาณ 1,000 บาท รวมทั้ง green fee แคดดี้รถกอล์ฟ ถ้านายจิรัตน์ตีกอล์ฟและสนใจออกรอบตนจะไปร่วมกวนด้วย แต่บอกเลยสนามนี้ต้นไม้น้อยร้อนมาก หรือถ้าอยากถ่ายทำตนจะเป็นผู้นำไปชมเอง นะครับ นั่นก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นบอกว่าขอบคุณท่านที่พูดถึงสนามกอล์ฟนี้ถือว่าเป็น Unseen Thailand นะครับที่นักท่องเที่ยวและ นักกอล์ฟทั่วโลกพูดถึงโดยตลอดเพราะถูกจัดอันดับเป็นสนาม1ใน 6ที่แปลกที่สุดของโลก และเปิดมาตั้งแต่ปีคริสตศักราช 2499 นะครับ วันนี้ก็ 68 ปีนะครับสสคนนี้เขายังไม่เกิดเลยนอกจากนี้ยังต้องไปรับการตรวจสอบความปลอดภัยจากการบินหรือ ICAO กองบินพลเรือนระหว่างประเทศทุกปีซึ่ง ICAO เคยให้ตัดต้นไม้ในสนามไม่ให้สูงเกินกำหนด และ 68 ปีที่ผ่านมายังไม่เคยพบว่ามีนักกอล์ฟฝีมือดีคนไหนหวดถึงเครื่องบินได้ แต่ใน unseen ของประเทศในสมัยที่ยังไม่มีสุวรรณภูมิถือเป็นด่านหน้าที่ช่วยประชาสัมพันธ์ประเทศของเรา1ใน 10 สถานที่ท่องเที่ยวที่ท่องเที่ยวทั่วโลก อยากจะมา จนถึงปัจจุบันนะฮะ ในขณะที่จิรยุทธ์บอกว่ากรณีฝ่ายค้านขอเข้าไปตรวจสอบบ้านองคมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้น ญาติให้ไปถ่ายบ้าน เมืองนะครับที่ท่านเป็นองคมนตรีในปัจจุบันเพราะเกรงว่าไม่งามส่วนกรณีที่ฝ่ายค้าน กล่าวถึงบ้านพักของ ข้าราชการทหารว่าอยู่ในคอนโดนั้นบ้านพักที่มีลักษณะเป็นตึกสูงนั้นไม่ได้หมายความว่าเป็นคอนโดมันคือแฟลต นะครับที่แปรสภาพจากบ้านพักและแนวราบของข้าราชการ ทหารตำรวจหรือกระทรวงทบวงกรมที่สมัยก่อนมีพื้นที่มาก และพื้นที่ไม่แพงนะครับส่วนขนาดห้องก็เป็นไปตามลำดับชั้นหรือตำแหน่ง อย่างในต่างจังหวัดก็มีพื้นที่เยอะ ก็สร้างแนวราบได้เช่นจวนผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าศาลอัยการหรืออื่นๆส่วนใหญ่ก็มีพื้นที่ เป็นบ้าน2ชั้นนะครับอย่างที่คุ้นเคย มาทั้งตลอดชีวิตเขาบอกว่าสมัยตนเองเนี่ย เคยอยู่เป็นข้าราชการนะ เป็นบ้านไม้แถวเซ็นทรัลลาดพร้าว พอ ที่ดินข้าราชการจำกัดเมื่อ 40-50 ปีที่ผ่านมาก็สร้างแฟลตตนอยู่แฟลตตำรวจ 5 ชั้นไม่มีลิฟต์พ่อเป็นสัญญาบัตรอยู่ 2 ห้องนอนนะครับ1ห้องรับแขกสมัยปี 2520 แต่ปัจจุบันข้าราชการเพิ่มมากขึ้นตามสัดส่วนประชากรของประชาชนทำตึกสูงมากกว่า 5 ชั้นบางทีก็ 20-30 ชั้น ส่วนที่ผ่านการค้านส่วนที่ฝ่ายค้านบอกว่ามีการนำแฟลตไปปล่อยเช่าต่อนั้นจะขอตรวจสอบว่าหน่วยงานไหน ทำเช่นนั้น อย่างไรก็ตามขอบคุณฝ่ายค้านที่ช่วยให้คำแนะนำ ตนจะนำเรียนผู้ใหญ่เพื่อทำการตรวจสอบ นะครับส่วนอันไหนสามารถ ประสานหน่วยงาน กับกองทัพนะครับอำนวยความสะดวกและไม่อยู่ในชั้นความลับความมั่นคงก็ดำเนินการได้ นะครับเพราะตนเคยเป็นฝ่ายค้านและเป็นพลเรือนคนแรกที่เข้าเป็นโฆษกนะครับเข้าใจหน้าที่ของฝ่ายค้านที่ต้องทำหน้าที่แทนประชาชน โดย วันที่ 2 กุมภาพันธ์นี้กระทรวงกลาโหมพร้อมจะให้การต้อนรับคณะกรรมาธิการ และคณะกรรมาธิการทหารเข้าทำการตรวจสอบ นะครับนั่นคือการตอบโต้ที่เกิดขึ้น ขณะที่ฝั่งรวมไทยสร้างชาติโฆษกรวมไทยสร้างชาติ นะฮะก็ซัดจิรพัฒน์บอกว่าต้องรู้อะไรควรไม่ควรหลังจากที่จะบุกเข้าไปดูบ้านพลเอกประยุทธ์ในฐานะองคมนตรี
เดียว
วันครูครูทำอะไรครับตอนเช้าก็ให้เด็กมาทำพิธีนิดหน่อยไม่ได้ใช้งบประมาณสักบาทเลยตอนเย็นทำไมเฝ้าเวรนอนเฝ้าโรงเรียน
เพราะฉะนั้นถ้าคนเป็นรัฐบาลไม่ต้องจัด
ไม่ต้องจัดแล้วก็ให้กองทัพเลิกโหนทหารชายแดนสักที เอาเงินเงี้ยไปดูแลชีวิตความเป็นอยู่เขาให้ดี
อันนี้เป็นกลาโหมไม่ถึงขนาดจะชี้หรือยังว่าไง
ไม่ผมว่ามันก็ต้องมันไม่ได้ขนาดแบบไม่จัดเลยมันปรับปรุงได้อะคนเรามันปรับ
ไม่ที่ผมถามก็ดู
ใช่ก็คืออย่างหมายถึงที่ท่านบอกเนี่ยบอกว่าไม่ให้จัดเลยผมว่ามันก็ดู เขาเรียกว่าฟาสแปดไปหน่อยอะไปเฮ้ยเลิกเลย คือมันอาจจะแบบจัดหน่อยสเกลเล็กหน่อยหรืออาจจะเปลี่ยนที่จัดเฮ้ยไปจัดที่หน้าวัดพระแก้วที่สนามหลวงมีวิวโปรโมทประชาสัมพันธ์ท่องเที่ยวได้ด้วยอะไรเงี้ยมันก็เป็น creative thinking ทำได้ไงแต่การยกเลิกคือมันความสัมพันธ์ระหว่างประเทศถ้าตราบใดที่โลกใบนี้ยังมีคนพูดภาษาไทยอยู่แค่ที่ตรงแหลมทองนี่แค่ชนกลุ่มเดียวเนี่ยแล้วคุณจะไปอะไรอ่ะวันดีคืนดีทางเหนือยกลงมาทางใต้เข้ามาทางนู่นนี่นั่นหรือ สมัยก่อนญี่ปุ่นยังบุกไปถึงแปซิฟิกฮาวายได้และนับภาษาอะไรมันก็ต้องคิดหลายมุมมิติป่ะ ไม่เป็นเลิกจัดถ้าเป็นผมบอกถ้าผมเป็นฝ่ายค้านบอกขอดูหน่อยสเกลมันใหญ่ไปไหมท่านหรือท่านเสนอสิปีนี้ไปจัดหน้าวัดพระแก้วใช่ไหมทำฉากข้างหลังให้ดีทูตมาหรือว่าทูตทางการทหารมาเขาจะได้เห็นเอาไปโปรโมทภาพด้วย
สมมติให้เกิดประโยชน์
มันก็ครีเอทีฟได้ไง
สมมติถ้าผมอยากจะเสนอครับพี่รุธถ้าผมอยากจะเสนอผมจะเสนอยังไงในเมื่อผมไม่เห็นรายการพวกนี้ยังงบประมาณเลยสักบาทเดียว
มันครีเอทีฟได้ไง ก็นี่ก็เป็นหน้าที่ท่าน
ซึ่งเป็นผู้แทนพระองค์นะครับเป็นเพียงโฆษกกรรมาธิการอย่าคิด พูดทุกเรื่องนะครับที่ทำได้ไม่มีมติจากกรรมาธิการ นะครับนายอัครเดช สสราชบุรีนะเป็นโฆษกพรรครวมไทยสร้างชาติกล่าวถึงกรณีที่นายจิรัฏฐ์ทองสุวรรณ นะฮะซึ่งเป็นฝั่งก้าวไกลได้ให้สัมภาษณ์นะฮะกรณี กรรมาธิการเนี่ยนะฮะเขาบอกว่านายจิทัศน์ไม่ใช่ประธานกรรมาธิการเป็นโฆษกก็ควรออกมาแถลงแค่มติของกรรมาธิการ ไม่ใช่ออกมาแถลงในสิ่งที่ตนเองอยากพูดและอยากทำ นายจิรัฏฐ์จะทำอะไรคิดให้มากและรอบคอบเพราะมันทำให้กรรมาธิการไม่มีความน่าเชื่อถือและไม่รับการยอมรับจากสังคมและก็ประชาชน โฆษกของรวมไทยสร้างชาติได้กล่าวถึงการจะขอให้กระทรวงกลาโหมถ่ายทำบ้านพักของพลเอกประยุทธ์ว่าปัจจุบันตั้งแต่พลเอกประยุทธ์ได้รับโปรดเกล้าเป็นองคมนตรีก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองแล้ว นะครับก็ไม่ได้ก้าวก่าย ร่วง ก็ไม่ควรไปก้าวล่วง ขออภัยฮะก็ไม่ควรไปก้าวล่วงท่าน ซึ่งนายจิรัฏฐ์เป็นถึงสสต้องรู้ว่าใครอยู่ในบ้านเมืองอยู่นอกการเมือง หรืออะไรควรไม่ควรต้องคำนึงถึงความเหมาะสมด้วยควรทำให้ประชาชนเกิดความเชื่อถือเชื่อมั่น เพราะมิฉะนั้นนะฮะจะทำตัวให้สสเสื่อมไปเองขอแนะนำให้นายจิรัฏฐ์เอาเวลาไปทำเรื่องที่เป็นประโยชน์ ต่อประชาชนจะดีกว่า ก็ผมแปลกใจไหมผมไม่แปลกใจนะที่ก้าวไกลทำแบบนี้ นะผมไม่แปลกใจที่ธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจเนี่ย ซึ่งเป็นหัวหน้ากวนเขาเนี่ย เขากลัวที่จะเกิดการรัฐประหาร เพราะสิ่งที่ก้าวไกลทำทุกเรื่องเนี่ย วอนหาคู่ทั้งนั้น วอนหาเรื่องทหารทั้งนั้น นะล่าสุดก็พาพวกไปทำการโจมตีทหาร ในช่วงวัน ที่เรียกว่าเป็นวันกองทัพไทยที่พระนเรศวรมหาราชนะครับทรงประกาศความเป็นไทย นะครับซึ่งกองทัพไทยเนี่ยเขาจะถือว่าวันนั้นเป็นวันสำคัญสำหรับเขามาก นะครับทุกเหล่าทัพ นะแล้วก็เป็นวันที่มีการเดินสวนสนาม ปฏิญาณตนจะจงรักภักดีต่อชาติศาสนาและก็พระมหากษัตริย์ นะครับการที่เขาจะบุกไปบ้านพลเอกประยุทธ์ ในฐานะองคมนตรี นะฮะ สำหรับผมแปลกไหมไม่แปลกหรอก นะฮะเพราะที่ผ่านมาเสื้อแดงก็เคยบุกบ้านของประธานองคมนตรี นะครับสุดท้ายตอนนี้ก็ติดคุกหัวโต นะครับไม่ใช่หัวธรรมดานะฮะ หัวโตมโหฬารเลย ตอนนี้จะมีคนไปบุกอีกนะอ้างเป็นกรรมาธิการจะบุกไปอีกผมว่าดีนะ เร่งเครื่องดีรีบๆบุกนะรีบๆบุกทหารเขาคงรออยู่อ่ะรีบๆไปเลยรีบๆไปเลยโอ้ยบุกบ้านองคมนตรีซึ่งเป็นผู้แทนพระองค์บุกเข้าไปเลยบุกเข้าไปในค่ายทหารที่ผ่านมาม็อบ3 นิ้วก็เคยบุกนะ คราวนี้บุกไปเลยฮะ ผมว่าคงจะเห็นอะไรมากขึ้น ถึงเวลานั้น นะฮะ ก็หนีให้ทันก็แล้วกันขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาวานนำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ